ออกไม่ได้พี่โอ้โหโอ้โห
Thanks for the follow.
พระเจ้าที่คุ้มครองพี่อยู่ เฮ้ยเฮ้ย กดโทรแล้วด้วย กดโทรแล้วด้วยเจอแน่ไอ้พวกเนี้ยขำไม่หยุดเจอแน่ถ้าเองไม่หยุดขำอ่ะ ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ฮัลโหล
ครับผม
เขาเขายังไม่เลิกหยุดขำเลยเนี่ยผมเริ่มไม่ไหวกับพวกมันแล้วเว้ยมันไม่กลัวตำรวจด้วยนะเว้ยคุณตำรวจ
เอ่อตามคดีนะที่คุณได้รับแจ้งมาที่ผมได้รับแจ้งมานะครับ
Thanks for the follow.
ครับ
อ่าเหมือนเขาจะมีความผิดทาง คอมพิวเตอร์นะครับเนี่ยจะโดนปรับไม่ต่ำกว่าห้าพันบาทนะครับ
อุ้ยมันมันบอกว่ามันอยากกินข้าวแดงอะตำรวจจัดมันให้ทีได้ปะ
อ๋อได้ครับผมตอนนี้กำลังทำการให้หน่วยงานลงเข้าพื้นที่ครับ
เออตำรวจเอาไงดีวะไอ้พวกเนี้ย
Thanks for the follow.
มีคนทำไป
ตำรวจเอาไงดีวะมึงขำไม่อยู่เลยมันบอกไม่กลัวด้วยตำรวจเนี่ยพ่อมันก็เป็นตำรวจมันพูดอย่างเงี้ย
Thanks for the follow.
พ่อพ่อคุณยศอะไรครับเนี่ย
เออยศอะไรยศอะไรไอ้นี่ยศอะไรครับยศอะไรบอกเขาไปดิขู่เขาไปดิ
ผม สิบหมื่นจัตวาครับผม
นี่สิบหมื่นจัตวา <laughs> สิบหมื่นจัตวาพ่อพวกไอ้ยศอะไร ไอ้นี้แหละตำรวจเอาเลยปะ
เอาเลยครับผมจัดการครับ
แจ้งเลยปะกูตำรวจเอาไงดีเนี่ย
เอาคนที่ชื่อ เอ็นครับผมมีสายเข้าครับ
โอเคน้องไม่เอ้ยได้ครับคุณตำรวจแค่นี้แหละ นี่ โดนแน่ สิบหมื่นจัตวา